สวัสดีครับ จากช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสคือเก่าครับพี่น้อง กับ EP แรกของมื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งสิ้นสุดการรอคอยครับ สิ้นสุดการรอคอย กับการที่เบิ่งสิมีอีหยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อีกจักหน่อยนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดหล่อมาแล้วครับ รถแห่นกพงศกรครับพี่น้อง สิ้นสุดการรอคอย ว่าที่นี่ได้ขึ้นระบบแท้แน่นอน ตาม FC ขอมา ตาม FC ถามดูๆ บ่มีคำตอบให้เพิ่นว่ารถแห่นกพงศกรแล้วยังครับ เป็นจั่งใดครับ คือนานหัวฮอดแท้ อันนี้ก็ให้คำตอบบ่ได้ ที่นี่ให้คำตอบได้แล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอาหน้าเข้ามา เอาหน้าเข้ามา เข้าให้ได้เด้อ นี่ครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ ได้เบิ่งแน่นอนครับ ได้ฟังแน่นอนครับพี่น้อง ได้เบิ่งได้ฟังแน่นอน รอมาเลยครับ ได้ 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 นี่ครับ ของแท้และแน่นอน จวดอย่างเดียว รอแล้วมัน อู้ มาแรงแท้ คนขับไหม แรงกว่ารถอีก เป็นไงครับพี่น้อง งามบ่ สุดยอดเลย จอดตากฝนโดนพด รถจอดตากฝนโดนพดสนุก
ตากฝนโดน
เนียน มันก็ตั้งแต่โดนเนาะ
มันมีเวลาไปเอา
เดี๋ยวมาพี่น้อง รอบัดนี้ขึ้นระบบครับ ติดฟ้าวจวดครับ เพราะว่ารถโอปอกับอีเลี้ยวแล้วไหม ก็คิดเบิ่งว่าเขาที่หลังเขาอีเลี้ยวแล้วไหม เอาอีหลี เมื่อวานนี่เขาโทรมาบอกว่า อีก 2-3 มื้อเด้อรถอีเขา ว่าซั่นว่า เอาคือไวแท้ว่าสนุก บัดนี้ที่มาพร้อมกันสองคันมื้อนี้ ขึ้นพร้อมกันรถสองคันรถ เดี๋ยวเลี้ยวอีได้ทั่ว บ่แม่นดอก มันอีกหลายคัน ของเจ้าของก็เป็นซากอยู่พุ่น พุ่นของเจ้าของ บ่ทันได้ขึ้นเท่านี้ แต่ละงานรับไว้เบิดเลยเด้ งานรับไว้เต็มเลย ที่เต็มเบิดแล้วอะ คักอีหลี แต่ว่ายังเป็นซากอยู่ บ่เป็นหยัง เฮ็ดให้ลูกค้าก่อน เจ้าของจั่งใดก็ได้ดอก เอาตู้ขึ้น ขึ้น ขึ้น ไปแห่ก็ได้ ไม่เป็นไร เนี่ย นี่ เอาสิ้นสุดการรอคอยแล้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าสิเปลี่ยนไปจังใด สิได้ขึ้น ระบบ เพราะว่าตู้ก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วอันใดก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ว รอเอาขึ้นรถอย่างเดียว นี่ครับ เบิ่งภายในครับเบิ่งภายในอีเวนต์นี่เลยครับพี่น้อง ดูภายใน นี่ครับ โอ้กว้างขวางดีครับพี่น้อง ขอท่าอยู่ กว้างขวาง นี่ครับ นี่มันต้องจังซี่ จังค่อยมีหม่องอยู่หม่องเซาโอ้เฮ็ดโต๊ะนั่งให้พร้อมอ่ะ โอ้มีโต๊ะนั่งพร้อม เข้าท่าเข้าท่าครับพี่น้อง คืออยู่ นี่ โอเคนกพงศกร โอ้งามงาม สิ้นสุดการรอคอย เข้าท่าอยู่ เข้าท่าปะ
ผมว่ามันกว้างดีอยู่
กว้างแล้วกว้างเห็นงองเห็นงานอย่างดีแล้วตั้งไว้ได้ก็ได้ power บัดนี้น่ะ โอ้เขาเป็นรถแค่สาวน้อยนั่น มันแคบ เมื่อวานเนี่ยเลยที่พากันตกรถตาย <laughs> มันไม่ยงอยู่ถึงไงแล้วเพิ่นกับการดีไซน์มันคนละคันเนาะแต่ละคันบ่คือกันเนาะ ก็ แก้ไขกันไปอันมองใดบ่ดีก็แก้ไป รับฟังกันด้วยนั่นบ่ มองนี้มันบ่ดีเด้อมองนี้มันบ่ดีเด้อไปซั่นว่า แก้ไขซั่นว่ามันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆทวีคูณซั่นว่า เพราะว่าคนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานยากเด้ถ้ามันเฮ็ดมาแล้วมันบ่มีหม่องวางหม่องนั่นน่ะเนาะ นี่ครับ โอ้หม่องนี้เราเปิดลองเปิดนี่ดูเปิดลองเบิ่งดูเปิดให้พี่น้องเบิ่งดูน่ะเปิดอัน เปิดฝาน่ะ ไฮดรอลิกมันอยู่หม่องใด เอาทางท้ายดิ เอามันบ่มีรีโมทหรือ
นี่ครับ
บ่รีโมทไหมรีโมทกดสิไหม
เอาตัวนี้นะมันเป็นตัวนี้เอาตัวนี้
เอา
มันว่าใช้สายมันบ่อยากให้ใส่ สายมันเพราะว่ามันถอด
เอาของท่านก็ช็อตเบิดบ้านเบิดเมียงกันด้วย มันใส่ได้เรื่องซั่นน่ะ บ่มีหยัง ได้คือเก่า นี่ครับ มันก็ติซาแน่หน่อยหนึงเพราะว่าฝามันใหญ่ ฝามันใหญ่แล้วบัดนี้ไอ้ มันหนัก ถ้าบ่เฮ็ดให้หนักก็บ่ได้เพราะว่ามันนั่น กว้างเด้รับน้ำหนักเด้ครับพี่น้อง นี่ เออโอ้ยแปลนจ้างปางมาเนี่ย ระบบเวทีข่างครับเวทีบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ นี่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  โอ้น้ำหัว สุดยอด เดี๋ยวได้ตู้ขึ้นครับพี่น้องตู้ขึ้นนี่ ไอ้ วัดอยู่นี่เล่นวะมองเดียวกันเล่นวะ แล้วนี่แหละดีมันไม่ค่อยได้เห็น
แต่ว่า ฝาทางนั้นกับทางหน้ายังเปิดทางนั้น
อ๋ออันนั้นเป็นเปิดล้ม เอาล้มเปิดเนี่ย
ครับ
งั้นมันต้องเป็นล้มเปิดนะ นี่ครับรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าเป็นยังไง
ก็ตัวนี้มันมีสลักล็อก
โอ้ล็อกนี่
นั่นครับเอาสลักล็อกจังเปิด ตัวนี้มันได้
เอากดนั่นเดี๋ยว
ตัวนี้ทั้งหน้า
ฮะ เปิดฟ้าหน้าดิ ฮะ นี่เด้นี่เด้มันเป็นอันนี้เนี่ย ขึ้นมันรอล้มเด้เราเอาล้มดันเด้ เราบอกล้มดัน เออ ขอท่าอยู่เด้ ปึ๊บ แล้วแฮกับเปิดเล่นนั่นเนี่ย <laughs> สวยงามตามท้องเรียงครับพี่น้อง เนี่ยไฮเทคแล้วทุกมือเนี่ยครับ มันเจริญแล้วครับ มีตู้หมุนมี เปิดข้างมีเวทีในคันเดียวจบครบจบในคันเดียวครับ นี่ เอา จากมืออื่น วันจันทร์ สอคุมเซิงมากับทีมงานสอคุมเซิงมากับที่ให้ขึ้น ตู้ครับให้ขึ้นตู้มืออื่นนะ พากันขึ้นตู้ลำโพง ขึ้นตู้ลำโพงอยู่วัด สั่นใส่เครื่องขยายเฮ็ดเครื่องขยาย เอาสั่นเฮ็ดใส่เครื่องขยายกับที่เดินระบบไฟระบบ เสียงให้มันเลี้ยว ที่ได้เทสส่งเสียละคันครับส่งคันนี้ก่อนครับส่งคันนี้ก็ต้องเฝ้าส่งคันนี้ก่อนเดี๋ยวโอปอมา โอปอเข้ามาก็เอาโอปอต่ออีกเลย ก็
รับงานแล้วเนาะ1 ตุลาเนี่ย
ฮะ
รับงานไปแล้วเนาะ1 ตุลา
1 ตุลา
เริ่มรับงาน1 ตุลาเนาะ
1 ตุลาอันนี้กันยา โอ้ทัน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 
เดือนหน้านี่แหม
ทันจังได้กะทัน
ประกาศรับงานตั้งแต่1 ตุลาเนาะ
<laughs> เอา คอยติดตามใน EP ต่อไป EP นี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ได้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช.ช้างมิวสิค official คือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ